สวัสดีพี่น้องสวัสดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสองสองเสี่ยวพาเลาะคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เฮามาดงลิงพี่น้องเฮามาดงลิงมื้อนี้ ลิงก็สิหลายหลายแน่เนาะ เห็นอยู่เกิบนะ
เจ๊ เจ๊มาให้แน่มากล้วยนะ เจ๊
บ่เจเพิ่นก็มาหาหมู่เพิ่นนะพี่น้องเนาะ
เจ๊เจ๊มาให้แน่กล้วย
บ่เจเพิ่นมาหาหมู่เพิ่นพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มาเด้บ่เข้าถึงหน้าปอดลิงเฮ้ยมันตบหนาพี่เด้อ
ทั้งแบะทั้ง ลิง <laughs>
คุณให้เปิดจอดมาถึง นี่ให้แม่ลูกอ่อนเด้อให้แม่ลูกอ่อนเด้อ
อ้า สะบัดหลายแท้นี่ทั้งแหวะทั้งลิง ตายตาย
ยังไง เข้ามาในเข้ามาใน อันนี้ลูกเอ้า
<laughs> ทั้งย่านทั้งอยากเอาให้ อุ้ย
ย่านย่าน นี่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 ให้แม่ลูกอ่อนนี่เอาลูกอ่ะโอ้ย
ไวขนาดเลย
บ่ได้สองไปสองนะ ไปเลยบ่ ไปเลยนะ เฮ้ยอันนี้เนาะเออ
นี่ได้มีแต่แบะเลยมาย่านนะ
บ่แม่นอาหารลิงเออบ่แม่นอาหารแม่เจ้า
บ่แม่นอาหารลิง
อย่าญาติกันอย่าญาติกัน
แมวให้เพิ่นแม่
ไม่ใช่แกได้หรอ
ญาติกัน
หมามึงเนี่ยโอ่ง
โอ้ ญาติกันแล้ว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  ตาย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  หมอหมอนี่ได้ขนม ได้ขนม นั่งกินขนมกับลูก
หมอนี่เบิ่งให้มันมาอีกเอ้า นี่นี่ชนกัน เอามาพี่เติ้ล เติ้ลมาพี่แฮปปี้ตัวล่อของลิง
กินกับลูกได้ขนมเลย
เอากล้วยป่ะลูกเอากล้วยป่ะ
เฮ้ยมันลอยหลังว่ะหมอนี่ลอยหลังว่ะ
เอากล้วยป่ะกล้วยป่ะลูก
มันมักลอยหลังนี่
โอ้โอ้เล่น สิเล่นต่ำกันเว้ย
แซ่บป่ะ ย่านย่านแบ่แบ่นะมากวนพี่น้องเอ้ยอยากได้ป่ะ ได้ป่ะอ้ายน่ารักเหมือนหน้าเหมือนกันเลยเห็นปะ
น่าคือกันเลยเด้
เบิ้งขอจ้าวิธีแหละ ต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องจีบนะ ไปแกะแกะ
<laughs>
เพิ่นก็กำลังนั่งเบิ่งกับเสี่ยวเพิ่น
ว้าว
เสี่ยวมาเลย
อ้าว
มากูอ้างน้ำ
อ้าว
เอากล้วยบ่
เฮ้ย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  มามามา
อ้าว
อ้าว
อ้าวเพิ่นเด้
เฮ้ยมาค้างมาค้าง
ฮะ เอาจะมีลิงวะ
อันนี้ก็ลิงบ่
เฮ้ยมันจิเก็ตไปเลย อันนี้กูนี่
เอาอีบอย เอาเอา
อืมอ้าวหน่อย
มึงเอาตัวใดนี่เอาตัวนี้บ่เออ
เรื่องของกูนี่ของกูดี
บอตัวนี้บ่เอา
ของกูดีไหม
ตัวนี้ดีพี่พี่พี่เอา
อยากได้เป็นถุงนะฮะ
เออ
ตัวนี้
บอกบอกเฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้เพิ่นเลือกได้เพิ่นแบบเพิ่นมักแบบตัวแซ่บได้มันสีแซ่บกว่าตัวนี้
เออ
นี่นี่
เอาตัวนี้
มึงไปเสียบปะเนี่ย
มึงเลือกทีม
เฮ้อ
มึงสั่วเนาะ
ชั่วเด้
เอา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 
มึงอย่า
เออเออ
กูว่าแล้วว่าอยากได้เป็นถุง
นิสัย
หุ่นหุ่น
ไปแล้ว
นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ฟัง
หมอฉลาดเนอะ
เออ
นี่นะมันนี่นะจะเกะนะ
จากมึงดีอีหยัง
กินง่ายอีกเลย
เออลากิน
เลี้ยงกูเนี่ย
ลากิน
เอาตัวมันรุดหน่อย
อะไรลิ
จับมือ
แล้วเราโทรศัพท์มาถ่ายรูปไปดู
เอานี่บักข้าว
อยู่ในผงแก้มนะว่าในผงแก้มนะ
ถ่ายในกล้องนะอันอันนั้น อันนี้
เบ๊ะนะนี้เนี่ยนะ กินอ่างเอง
เอา
เฮ้ย
<laughs>
กำลังไปดื้อไป
ระวังมันดึงกับกล้องมึงเด้อฮะ
โอ้ยดึงกันบ่ได้ดอก
กินอ่าง
อ้าวญาติกันเลย
อืมตัวปั่น อ้าวมันเหยียบสติคอยดิ
ได้หรอบ่ แบบไทยเวลาอันลิงกับอันอันนี้นะ
เพราะว่าอายุลืมมาเล่นหรอ
ให้เอาเวลาลิงเอาจับเอาขนมมานะครั้ง
เฮ้ยจ้าเขา
ต้นไม้ผู้ได้
อ่ะ
ขนมหยุด
เม็ด
กินกินต้นไม้ เห็นบ่
ยาต้องเหลือได้สักกินไปเลย
เอาเว้ยเอาแบบตอนตัวลิงเนาะ
เอาบ่สิเอา
เอาครบไปแล้ว
มันยากเบ้
อ้าวเจ้าพามาให้ลิงเพิ่นกินเองอะนะ
โอ้ยพี่ตุกใจเบิด เอานี่
เอา
เอา เอานี่
พี่น้องมาเบิ่งเลยพี่น้อง
เอาเอา
เบ้กับพ่อเบ้ โอ้ยแซ่บบ่แซ่บบ่
อืมเรากับลิงก็เป็นแต่บัด ถามมึงดูทักทายอยู่ ทักทายอยู่ค่ะ
โอ้ยเบ้นี่นะ
น่ารักอันนี้ชุดเลยเนาะ
แต่ว่ามันย่านเบ้
ถึงพ่อใหญ่ถึงเขาปั๊มหัวครับ
อันนี้น้อยน้อย
แซ่บบ่
ไปอยู่ทั้ง
อย่าเจ๊อย่าเฮ็ดแม่
แม่นไปอยู่ทั้ง
ไปสิมาเอา
บ่เห็นนี่น้อยๆนะน้อยๆนะน้อยๆเจ้าน้อยแล้วมาแล้ว มันญาติบอกเจ
นี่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 
นี่จ้ะ
แซ่บบ่
เออใช่บ่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ถามดูใช่บ่
แซ่บอยู่
เออ
อืมแซ่บแซ่บชนชน
อ่า ชนชน
ชนชนชน
ชนชนอ่ะชนชนชน
ชนชน อืมมาจับมานะ
เออ
แซ่บบ่
ไปไปเด็กน้อยเขาเข้ามา
ใช่บ่ ใช่บ่
อ่ะชนชน
เออเอาเว้
โอ้ยชนยังวะ
ย
แซ่บบ่
ส่งมาส่งตีน
แซ่บบ่ แซ่บบ่
อืมถามดูทักทายอยู่
ฮัลโหล
สบายดีอยู่บ่ถามมึงดู เป็นอะไร
เป็นอะไรอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
เออ
หรือเนื้อใด ลูกหลายบ่
เออหิว หิวบ่หิวบ่คนใดถามมึงดู
ได้ลูกได้ผัวได้ลูก
จะคนแล้ว
ได้ลูกแล้วบ่
เดี๋ยวพอจะคนแล้วถามมึงดู
หรือว่าได้ผัวแล้วบ่ยังเป็นผู้สาวอยู่วะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
มา
น้อยน้อย
มามา
ได้บ่
มา
อืมแบะหัวแบะ
เอเอเอฟ
แซ่บบ่
โอ้โหเนี่ยมันกล้องเนี่ยมันกล้องเนี่ยมันกล้อง หนึ่ง
อืมคือกันคักเนาะ
นี่นี่
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งโอ้ยจะเป็ดจะแพงแท้
มามา มาพี่ มามา
เว่าดูหาทางมึงดูในครัวหรือบ่นี่น้อยนี่ เอ
นี่
้
ไว
ยแต่โคโค่
มันไวเนาะ
เจ๊
เดี๋ยวเด้อสิจึ้งไว้เด้อนี่
แล้ว
นี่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 จังหวะนี่คักเลยนี่นี่ อุ้ย
พ่อเลย
มามานี่
กินเองครับ
นี่มาพี่มาพี่
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่ย่างกินห่างมัน
มาพี่
โอ้ยเจ๊เห็นแม่ไหม
เอาบ่เทียน นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่นี่นี่
เฮ้ยมามามา
พัง
ได้บ่
เหยียบขามันซะ
เงี้ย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 
เสียวเลือดมองจะต้องปวด
เอ้า เจ็ดมือได้ฮะ
แม่และ
มาลูก
ใช่
เอามามา ยืนผมได้จับเด้
มามามา ลูกอันนี้ นี่นี่จิ๊ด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 
บ่กล้าเข้า
มึงอีกหน้าเพิ่น
โอ้ทำบทแซ่บแต่ว่าเพิ่นกินกูปีปึ้งเลย
อันนี้ได้
เอ้ย เบิ้งเป็นน่ะตาเราได้ในมือน่ะ ทำเด็กแซ่บ
ยังละย่านลิง
บ่ได้ธรรมดาได้สมหัวมัน
ความหัวมันน่ะไม่ธรรมดาได้ความหัวมันน่ะ
เอาอันนี้
ไปไปสู้กลับไป
ไป
นี่จะสิมอบเด้อนี่เด้อเอา
มอบเลยบ่นี่
มอบเด้อนี่เด้อกินน้ำกันอย่าให้กัน กินน้ำกัน นี่
มอบแล้วมอบแล้ว
กินน้ำกันบ๊ายบาย ฮัลโหล ไป
ไป เมื่อสิได้เมื่อเลยพี่น้อง
แม่น
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดีเว้ยสุขสุขคนพี่น้อง
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคน
ไปเมื่อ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 